อาร์เซน่อลขัดเกลาลำกล้องใหม่ เหตุผลอะไรที่ทำให้พวกเขารั้งจ่าฝูงอยู่ขณะนี้ ทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอน สร้างสถิติสุดเซอร์ไพรส์ด้วยการเป็นทีมแรกของพรีเมียร์ลีกที่แพ้ สาม นัดแรกของซีซั่นก่อน แต่สามารถชนะ สาม นัดรวดในซีซั่นนี้ สวัสดีครับ เรา Sport Story จะมาพูดถึงการขัดเกลาลำกล้องปืนใหญ่สู่การลุ้นแชมป์แบบเต็มตัว นับว่าเป็นการเกิดใหม่เลยก็ว่าได้ ร้อนแรงเกินห้ามใจ ฟันไปแล้ว เก้า แต้มเต็มจากการชนะ สาม นัดรวด ยิงไปแล้ว เก้า ประตู และเสียเพียงแค่ สอง ประตู ทั้งๆที่ซีซั่นก่อน มิเกล อาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนพาทีมแพ้ สาม นัดแรก แต่มาเร่งเครื่องได้จนพลาดการคว้าอันดับ top four ให้กับสเปอร์ ทีมร่วมเมืองไปแบบเฉียดฉิว และเป็นทีมแรกของพรีเมียร์ลีกที่ซีซั่นก่อนแพ้ สาม นัด แต่ซีซั่นนี้ชนะรวดในการออกสตาร์ท และที่สำคัญหากเทียบกับสมัยที่เป็นดิวิชั่นหนึ่งอาร์เซน่อลก็เป็นทีมแรกที่ทำได้เช่นเดียวกับเอเวอร์ตันซึ่งแพ้ สาม นัดแรกในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด แต่มาชนะรวดใน สาม นัดแรกในซีซั่นต่อมา ก่อนทะยานเข้าเส้นชัยคว้าแชมป์ลีกไปครอง การเกิดใหม่ของอาร์เซน่อลในมือของอาร์เตต้า ผลงานช่วงแรกอันย่ำแย่เมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้กุนซือรายนี้เป็นเป้าถูกวิจารณ์อย่างหนัก และแฟนบอลอาร์เซน่อลต่างออกมาเรียกร้องบอร์ดบริหารของทีม ให้รีบทำการปลดอาร์เตต้าออกจากตำแหน่งกุนซือให้เร็วที่สุด สุดท้ายทางบอร์ดบริหารของอาร์เซน่อลนั้นได้ตัดสินใจให้โอกาสมิเกลอาร์เตต้าต่อไป และนั่นคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะหลังจากนั้นอาร์เตต้านำทัพอาร์เซน่อลทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และเกือบคว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยซ้ำ ซึ่งในฤดูกาลนี้หลังจากการเข้ามาของกาเบรียลเจซุสและชิเชนโกรวมไปถึงวิลเลียมซาลิบาที่กลับมาจากการยืมตัว มันทำให้อาร์เซน่อลนั้นเหมือนกับเกิดใหม่ และกลายเป็นทีมที่มีเกมรุกที่โดดเด่น และมีเกมรับที่สมดุลอย่างน่าเหลือเชื่อ พร้อมกับวิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมปืนใหญ่ ซึ่งยิงเม็ดสามของเกมกับบอร์นมัธได้งามหยด ก็สร้างชื่อเป็นนักเตะชาวฝรั่งเศสของสโมสรที่ยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีก โดยมีอายุน้อยที่สุดด้วยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า วัน ถัดจากสถิติของซามีนาลี ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยสามสิบห้า วันที่เกิดขึ้นในเกมกับแมนยู ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการที่อาร์เซน่อลบินสูงได้ในช่วงต้นฤดูกาล นอกจากฟอร์มอันลงตัวของแนวรุกแล้ว เกมหลังบ้านที่ถูกยกระดับขึ้นมา โดยมีวิลเลียมซาลิบาเป็นหัวใจสำคัญ โดยเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หลังจากย้ายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก่อนจะถูกส่งไปเก็บเลเวลตลอด สาม ซีซั่นจนแข็งแกร่ง และกลับมาทำผลงานได้อย่างไร้ที่ติในการคุมแนวรับ ส่วนในตัวทีเด็ดในเกมรับและรุกอย่างซิเซนโก ดาวเตะยูเครนเจ้าของค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์ทำให้คีเลียนเทียนี่ต้องมีงานหนักในการแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายกลับคืนมา เพราะนอกจากจะคล่องตัวตามสไตล์แบ็กตัวบุกแล้ว ความเข้าใจในเกมสูงมาก เกมรุกเติมเกมตลอด เกมรับอ่านจังหวะได้ดีหลายครั้ง และด้วยระบบของทีมยังเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้ด้วย เรียกว่าหลากหลายและได้ประสิทธิภาพมาก อาร์เซน่อลเกือบสองทศวรรษที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในทีมที่มีปัญหาทั้งการรับมือ และการใช้ประโยชน์จากลูกตั้งเตะมาโดยตลอด จนกระทั่งนิโคล่าโจเออร์โค้ชลูกตั้งเตะคนใหม่เข้ามาสู่ทีม พวกเขากลายเป็นทีมที่ได้ประตูจากลูกตั้งเตะมากขึ้น และเสียประตูจากลูกตั้งเตะน้อยลงอย่างมาก โดยเกมกับบอร์นมัธมีลูกตั้งเตะที่มีคีฟอร์มัว หัวหอกร่างใหญ่ทีมชาติเวลส์ค้ำแดนหน้าแทบไม่ได้สร้างปัญหาใดๆเลย เช่นเดียวกับพวกเขายังได้ประตูจากลูกจังหวะตั้งเตะอีกด้วย หนึ่งในสิ่งที่มิเกลอาร์เตต้าพยายามย้ำลูกทีมของเขามาตลอด สอง ปี และยังทำได้บ้างไม่ได้บ้าง คือเรื่องของการปิดเกม สองปีที่ผ่านมาอาร์เซน่อลมักมีปัญหาเกี่ยวกับการไม่สามารถรักษาสมาธิระหว่างเกมการแข่งขันเอาไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่ทำประตูนำหรือไล่ตามคู่แข่ง การเล่นเกมรับของพวกเขามักพลาดบ่อย ปล่อยให้คู่แข่งได้โอกาส และพวกเขาก็ยังมีปัญหาแบบเดิมอีกครั้ง ในเกมกับบอร์นมัธที่ได้โอกาสมากขึ้นในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายของเกม อาร์เซน่อลมีการเสริมทัพนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมจำนวน ห้า คนในตลาดรอบนี้ กาเบรียลเจซุสเป็นอีกหนึ่งดีลที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากที่สุด จากการดึงพระรองจากแมนซิตี้มาสู่การเป็นพระเอกในอาร์เซน่อลแมนซิตี้และอาร์เซน่อลคือ สอง ทีมที่ให้ความรู้สึกต่างกันแบบคนละ feel ฝั่งเรือใบสีฟ้าคือสโมสรที่เพียบพร้อมทั้งเรื่องการบริหาร ทุนทรัพย์ บุคลากร และมีนักเตะในสนามระดับที่สามารถพร้อมลงสนามทันที เพราะมีความลงตัวอยู่แล้ว แต่ที่อาร์เซน่อลคือทีมที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาตลอดหลายซีซั่น ไม่เคยมีทีมที่สมบูรณ์แบบมาหลายปี โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าที่ไม่เคยมีใครโชว์ฟอร์มได้สม่ำเสมอจริงๆ จนการมาของกาเบรียลเจซุสได้ปลุกแฟนๆเดอะกันเนอร์ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง อย่างไรก็ตามโอเดกากัปตันคนใหม่เป็นนักเตะที่ช่วยงัดฟอร์มเก่งของเซซุสคืนมาที่มีส่วนสำคัญช่วยยกระดับการเล่นของเซซุสได้สูงขึ้น ทั้งที่เพิ่งเข้าร่วมทีมได้ไม่นาน เรามาชมสถิติของกาเบรียลเซซุสกัน ในเกมพรีเมียร์ลีกสามนัดเขายิงไปสองประตู และอีกสามแอสซิสต์ ส่วนในถ้วยเอมิเรตส์ครับ เขาสามารถทำแฮตทริกแรกให้กับทีมอาร์เซน่อลได้อีกด้วย ด้วยวัยเพียง สี่สิบห้า ปี เซซุสมีเทคนิคที่แพรวๆ เป็นตัวอันตรายในกรอบเขตโทษ จากนี้ไปที่เหลือจะเป็นหน้าที่ของเซซุสแล้วว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นสตาร์ได้หรือไม่ เขาอาจจะเก่งกาจรู้จักระบบการเล่น แต่หน้าที่ของเขาในตอนที่เล่นกับอาร์เซน่อลและแมนซิตี้จะต้องแตกต่างกันออกไปแน่นอน เช่นเดียวกับการคาดหวังที่มากขึ้นด้วย แต่ไม่ว่าเซซุสจะเล่นแบบไหน ถือว่าอาร์เซน่อลได้นักเตะที่เหมาะสมกับทุกระบบการเล่น และจะเข้ามาช่วยทีมได้ มีทัศนคติที่เหมาะสม มีความขยัน อเนกประสงค์เล่นได้หลายตำแหน่ง และสุดท้ายเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ นับเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดของอาร์เซน่อลณเวลานี้อย่างแท้จริง และการที่ได้นักเตะกลับมาจากอาการบาดเจ็บครบทุกคนทำให้ได้เห็นอาร์เซน่อลมีการเปลี่ยนผู้เล่นสำรองที่สามารถเป็นตัวจริง หรือเป็นตัวจริงมาก่อนลงสนามได้แบบเต็มที่ ต่อจากนี้อีกไม่นานจะมีฟุตบอลยุโรปเข้ามาแล้ว น่าสนใจเหลือเกินว่าพวกเขาจะจัดการหมุนเวียนทีมอย่างไร ทีมจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีของตนเองเอาไว้ได้ให้นานที่สุด เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งมองไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกกันเลยดีกว่านะครับ ต้องดูกันอีกยาวๆ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะไม่มีลุ้น ผมมองว่ายังลุ้นแชมป์ได้ เพราะทีมที่มีความเข้าใจในตัวผู้เล่น มันน่ากลัวกว่าการที่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์เต็มทีม แต่ไม่สามารถเล่นเข้ากันได้ นี่แหละครับ คือความน่ากลัวของทีมปืนใหญ่อาร์เซน่อลในยุคของมิเกล อาร์เตต้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เอาล่ะครับ วันนี้ทาง Sport Story ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป ทางเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Sport Story ของเราด้วยนะครับ